โอ้พี่น้องพาไปเบิ่งมันหัวยาวโอ้เพิ่นตื่นกันมันหัวยาวพี่น้องตื่นกันมันหัวใหญ่หัวยาวไหนเบิ่ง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 เออพี่น้องเบิ่งจังได๋นะ เบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อนนี่ โอ้ทั้งหัวใหญ่ทั้งยาวเด้อเด้อโอ้ปุ่มเลยเด้อเด้อเด้อเอาอีกอีกรอบรอบรอบเด้อนะ น้องพอกันอีกเช่นเคยครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พ่อใหญ่กานต์เอามันเดือนสิบเอ็ดออกพี่น้องเอ่อเดือนนี้เดือนเป็นแปดเข้าเดือนเก้าเนาะครับนะเดือนแปดเดือนเก้าล่ะ พ่อใหญ่กานต์เอาออกซะก่อนพี่น้องย่านฝนตกนี่ละ เวลาฝนตกลมมามันเอาออกยากกว่านี้เด้พี่น้องเพราะว่าหม่องนี่มันเวลาฝนตกมาเอาออกเดือนสิบเอ็ดแท้ๆของมันนี่ อ่า รถเข้าบ่ได้เลยเด้พี่น้องลมโบบาโบบาเลยเด้แถวนี้ อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็มันก็จะมีวิธีเฮ็ดของมันนะเนาะพ่อใหญ่กานต์ก็ต้องออกก่อนมานี่เดือนแปดนี่เอาออกแล้วเดือนแปดเดือนเก้าเข้ามานี่เจ้าจะต้องฟ้าวออกพี่น้องช่วงฝนทิ้งช่วงนี่เลยต้องฟ้าวออก จังจังซั่นแล้วถนนหนทางก็เข้ามาบ่ได้เด้พูนถนนเขาซอยเข้ามาพุ่นก็ยังเข้ามาบ่ได้เลย อ่าปีนั้นเข้ามาบ่ได้เลยพี่น้องมันเน่าโอ้เสียดาย เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีวิธีการเฮ็ดหั่นล่ะพี่น้องนี่ มองนี่ อ่าพื้นที่หกไร่พี่น้องนี่พื้นที่หกไร่ บริการออกซะก่อนเพราะว่ามันมัน มันก็อายุเจ็ดถึงแปดเดือนแล้วล่ะพี่น้องเจ็ดแปดเดือนแล้วล่ะนี่หัวมันพี่น้องพาเบิ่งหัวมันเนาะ มันหัวมันสั้นมันบ่ดกพี่น้องมันสั้นแล้วมันบ่ดก ถามว่ามันมันเป็นหัวบ่มันก็เป็นหัวอยู่ ก็พอได้การอยู่แต่ว่าหัวมันสั้นมันบ่ดกอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่กานต์หม่องนี่มักแต่ขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้องนี่ พื้นที่ห้าหกไร่นี่สิบเก้ากระสอบ มักขี้ไก่อัดเม็ดไว้แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยยอมรับอีหลีว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่กานต์ที่พ่อใหญ่กานต์ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดเพราะว่าดินมันเสื่อมสภาพพี่น้องเอาดินไปตรวจแล้วมันเสื่อมสภาพดินทราย พอเพิ่นให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ย อ่า อันนี้ดินซะก่อนนะครับเนาะปรับปรุงดินซะก่อน พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอาปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี่แหละมาใส่พี่น้องเพราะว่าจังซั่น เฮาใส่ปุ๋ยไปมันก็จะบ่กินปุ๋ยบ่นี่เฮาใส่ปุ๋ยไปมันมันมันก็จะเป็นหัวอยู่หัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันมันจะเปลืองปุ๋ยพี่น้องต้องใส่หลายๆนั่นน่ะมันถึงจะเป็นหัว นะครับนะแต่ว่ามองหญ้าฮกๆนี่ก็ เอ่อมีหัวแน่บ่มีหัวแน่ล่ะพี่น้องนะครับนะ เออมันก็เป็นเรื่องปกติของมันนั่นล่ะ <laughs> มันสำปะหลังเฮาปลูกมันสำปะหลังเนาะครับนะ นี่พี่น้องหัวมัน ก็ถือว่า อ่าตามที่ เบิ่งแล้วนะครับนะเบิ่งเบิ่งที่รถมาสวดแล้วมื้อนี้ ก็เบิ่งทั่วๆไปก็ดีกว่าปีกายอยู่พี่น้องปีกายปีกายนี่ หัวมันใหญ่ซ้ำนี่เด้ หัวใหญ่บ่หลายหัวหัวหัวมันใหญ่ซ้ำนี่พร้อม อ่าปีนี้ก็ถือว่าหัวใหญ่กว่าปีกายอยู่พี่น้องหัวใหญ่กว่าปีกายอยู่ เนี่ยรถหลานชายพี่น้องมาสวดให้เบิ่งแต่ละตำต่อจนมุนเบิดแนวผ่านมัน อ่าผ่านสวดนะ อืม เนี่ยก็จ้างทีมงานพยาการคือเก่าพี่น้องทีมงานมาสวดออกนะครับเนาะ พูนผู้หญิง เอออันนี้ผู้ชายผู้ชายก็สามสี่คนพี่น้อง อืมผู้หญิงก็มีแต่กินกับกินหมดละพุ่นน่ะ <laughs> มีแต่กินกับกินนั่นล่ะกินน้ำแน่กินหยังแน่หั่นล่ะ อันนี้พื้นที่ เจ็ดไร่แปดไร่พี่น้องนี่มองนี่ เอ่อเอ่อหมู่เพิ่นเป็นผู้เช่า ปีปีนี้เพิ่นปลูกมันบ่ประสบความสำเร็จพี่น้องมันมีแต่หญ้าเบิ่งนี่แหละนี่เพิ่นบ่ได้มาปลูกทิ้งปลูกขว้างคือกันนี่ บ่ได้มาใส่ใจบ่ได้มาเอาหญ้าบ่ได้มาใส่ปุ๋ยเลยโอ้ยมันบ่ขึ้นเด้พี่น้องเพราะว่าหญ้ามันแห้ง หญ้ามันแห้ง ปีหน้าเพิ่นบ่เฮ็ดพี่น้องนี่มองนี่พ่อใหญ่กานต์ก็ต้องต้องต้องเฮ็ดละมองนี่ อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็จะเฮ็ดคือเก่าล่ะถ้าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดมันได้การอยู่เด้พี่น้องปีนึงก็ได้ห้าหกหมื่นอยู่มองนี่เนาะครับเนาะห้าหกหมื่นได้อยู่ เออ นี่แหละพี่น้องหัวมันฟังทั้งพี่เนาะครับเนาะ เออหัวมันฟังทั้งพี่มัน มันเป็นหัวอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันมันมันบ่ยาวปีนี้มันแล้งเนาะครับเนาะ ปีที่ผ่านมาน้ำท่าบ่ได้กินนี่เบิ่งกันนะ เออมันเบิ่งแล้วมันอยากใหญ่อยู่เด้พี่น้องมัน <laughs> มันอยากใหญ่อยู่ อืมมันมันอยากเป็นหัวอยู่ นี่แหละครับพื้นที่ประมาณนี้นะครับเนาะ พื้นที่ก็ประมาณนี้ ตัดลำมันแล้วเมื่อวานพี่น้องขนลำมันหอบไปไว้ด้านข้างน้ำ นี่ลำมันพ่อใหญ่กานต์พี่น้อง ลำมันได้อยู่ดอกอันนี้ก็ได้สี่ท่อนอยู่ดอกพี่น้อง สี่ห้าท่อนอยู่ดอกนะครับนะลำมันก็มันก็ปะปนกันไปพี่น้องเพราะว่าลำมันมันต้องเอาเบิดน่ะนะ เออมันก็มีสองท่อนก็มีเนี่ยแบบนี้นี่สองท่อนแค่นั้นเด้เนี่ย เออสองท่อนน่ะนะ ก็ ก็ยังดีก็บ่มีปลูกแหละพี่น้องพ่อใหญ่กานต์ว่าเนาะครับนะ ถ้าเราไปซื้อก็โอ้แพงเด้พี่น้องแพง แพง หายากความเลยหาซื้อก็หาบ่ได้แล้วพี่น้องหายากคักแหละ เออตอนนี้ถ้าใดก็เขาเหมากันเป็นปลาปลาหมื่นหมื่นปลายสองหมื่นบ่เด้ เหมาตัดลำมันกันตอนนี้พี่น้อง ซื้อลำมันกันนะ เออเพราะมันมันเป็นราคาเนาะครับเนาะแต่ของพ่อใหญ่กานต์ก็จะเหลืออยู่นี่ เออก็จะเหลืออยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ อืมแต่สั้นยาวอิหยังก็ปนกันไปหั่นล่ะพี่น้องเนาะครับเนาะปนกันไปหั่นล่ะแบ่งๆกันไปใส่ปลูกก็ได้อ่าพ่อใหญ่กานต์ปลูกแล้วเนาะครับเนาะ นี่พาไปเบิ่งหัวมันพี่น้องหัวอีแดงหรือก้านแดงพี่น้องเนี่ย มันก็หัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่เห็นบ่ โอ้ใหญ่กว่ามือพ่อใหญ่กานต์อีหลีเนี่ยเบิ่งติล่ะ เออหัวใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ เออที่จริงมามันจะต้องใหญ่ต้องยาวแบบนี้ปีกายปีปีก่อนพู้นน่ะเมื่อสองปีก่อนนี่พ่อใหญ่กานต์ปลูกอีแดงหรือก้านแดงอู้หัวใหญ่หัวยาวอู้เต็มที่เลยพี่น้อง เออเต็มที่เลยหัวใหญ่หัวยาวพร้อมเด้ โอ้สำบายเลยหัวใหญ่หัวยาว เออคนคนแบกนี่จมเลยแหละคนมาคอนมาแบกนี่จมเลยแหละพี่น้อง นะแต่ว่าปีนี้ก็ช่วงที่ผ่านมามันก็อยู่กับฤดูกาลฟ้าฝนนำเนาะครับเนาะ อยู่กับฤดูกาลของฟ้าฝนนำ อ่าอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดผู้เดียวเด้พี่พี่น้องสิบกว่าไร่พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดผู้เดียวทั้งเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดหันเฮ็ดนี่พร้อมอีหยังก็เฮ็ดผู้เดียวมันมันบ่เท่าบ่ทันนั่นน่ะบางทีมันก็บ่ทันขนาดจ้างคนนะพี่น้องจ้างคนมาซอย แต่ว่ามันพ่อใหญ่กานต์บัดนี้ที่จริงมาต้องหยอดปุ๋ยสักรอบนึงครับเนาะอย่างน้อยก็สักรอบนึงหั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ ยังว่าหั่นล่ะบ่ทันยังว่าหั่นล่ะพี่น้อง อ่าเจ้าของบ่มีเวลาว่างบ่มีไผจ้างเขาก็ได้อยู่แต่ว่าบ่มีคนไผเฮ็ดพาทำมันก็ มันก็บ่ได้อยู่ดีพี่น้องจ้างเขามาเฮ็ดซื่อๆก็บ่ได้เนาะครับนะ มันต้องมาคุ้มมาหยังเบิ่งนั่นล่ะ โอ้พี่น้องพาไปเบิ่งมันหัวยาวโอ้เพิ่นตื่นกันมันหัวยาวพี่น้องตื่นกันมันหัวใหญ่หัวยาวไหนเบิ่ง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  เออพี่น้องเบิ่งจังได๋นะ เบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อนนี่ โอ้ทั้งหัวใหญ่ทั้งยาวเด้อเด้อโอ้ปุ่มเลยเด้อเด้อเด้อเอาอีกอีกรอบรอบรอบเด้อนะ นี่แหละครับพี่น้องมัน เบิ่งจังล่ะถ้ามันสมบูรณ์พี่น้องต้นมันหัวใหญ่หัวยาวอีหลีเด้ มันโอ้ เบิ่งแต่ละเบิ่งหัวมันซะก่อนพี่น้องเบิ่งหัวมันซะก่อน เออ เบิ่งหัวมันซะก่อนพี่น้อง อันนี้มองหญ้าหกหกนะนี่พี่น้องมองหญ้าหกหกนี่นะ นี่โอ้อันนั้นจอยยาวบ่ <laughs> โอ้ได้ซ้ำนั่นก็โอเคแล้วซ้ำนั่นก็โอเคแล้วล่ะ เออ นี่พี่น้อง มันเดี๋ยวพาเบิ่งของนี่อีก นี่พี่น้องก็ถือว่ามันมันบ่ดกเด้พี่น้องแต่ว่ามันหัวใหญ่อยู่ ลำมันก็บ่ค่อยมีพี่น้องลำมันก็สั้นๆนึงแต่ว่ามันลงหัวอยู่เด้มันลงหัวอยู่พี่น้องพยาการพ่นฮอร์โมนรอบเดียวพี่น้องนี่ ฮอร์โมนก็พ่นรอบเดียวนะนี่ อืมก็ถือว่า ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้ยได้ชื่นใจอยู่ดอกเนาะครับเนาะได้ชื่นใจอยู่ดอกนี่ อืมได้ชื่นใจอยู่ดอก นี่พี่น้องทีมงานกำลังขึ้นรถกำลังขึ้นรถเบิ่งมันหัวใหญ่เดี๋ยวพยาการพาไปเบิ่งหัวมันหัวใหญ่นี่บ่นี่โอ้นี่พี่น้อง นี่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 มันหัวใหญ่เอาสวย นี่มันหัวใหญ่พี่น้องแต่ว่า อ่าสั้นๆก็สร้างมันหั่นละ <laughs> เออไหนล่ะมันมันยังหัวยาวอยู่ไสแม่ อืมนี่แหละครับทีมงาน มือนี่สิบกว่าชีวิตพี่น้อง นี่โอ้เบิ่ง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 บนรถเพิ่นพี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวซูมให้เบิ่งซูมให้เบิ่งเอาซูมให้เบิ่งน้ำโอ้ นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเคโอเคโอ้มันหัวใหญ่พี่น้อง อืม แม่นอยู่ถ้าถ้าฝนตกมาอีกสักสองรอบนี่เน่าเบิด มันนะเพราะว่ามันมันเสมอนี่มันโห่งแถวหญ้าเกิดนี่มันโห่งนะนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งในรถเนาะนี่ อืม ทีมงาน แม่สุวรรณี แม่สอน แม่แตนแม่หวานแม่วาดโอ้ยแม่วาดแม่วาด เอฟ ซี เพิ่นถามหาอยู่แม่วาดว่าซั่นเดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นจะเอาไอ้เอิ้นไปเอาหอยว่าซั่นเพิ่นว่านี่ เออ
เออไปเอาหอย
อ่าหอย หอยหอยทางพุ่นเป็นหอยหอยใหญ่เด้อบ่นี่ <laughs> หอยใหญ่เด้อทางพุ่นน่ะ เออหอยน้อยบ่มีเพิ่นจะเอิ้นไปเอาหอยไปขายว่าซั่นเพิ่นว่าเอามาแจกว่าซั่น โอ้อันนี้อันนี้ผู้ชายพี่น้องหลานชาย อันนี้อาสุยอาสุยหลานชายพี่น้องนี่หลานชายพ่อใหญ่การ เอาพ่อเมพ่อเม เอฟ ซี ประจำ
อันนี้แห้ง ครับผมสวัสดีครับผม เอฟ ซี ครับสุดยอดครับมื้อนี้ครับ
อ่าโอเคครับผมนี่พ่อท่องพ่อท่องนี่ อ่าที่รักของแม่ซ้อนนี่ครับ เออมือมือมือนี่มือนี่ แม่ เมื่อวานบ่มีแสงตะเวนจ้าแม่สอนออกบ่ออกแห้งเลยมือนี่ ที่รักมากก็เลยแห้งขนาดนักเลยนะ <laughs> เออ บ่ปากเลยมือนี่นี่เมื่อวานปากคัก <laughs> อันนี้โชเฟอร์พี่น้องสหมงคลฟิล์มนี่ อ่านี่แหละครับ อ่าโชเฟอร์รถคันขาวรถสองคันพี่น้องมือนี่ แต่ว่ามันจะเต็มซ้ำใดล่ะ อันนี้ก็คิมหันพี่น้องมาจากเกาหลีพุ่นนะนี่ ลูกชายใหญ่พ่อใหญ่การเนี่ยอ่ามาจากเกาหลีพุ่นละพี่น้องนี่เบิ่งได้เนี่ย อ่าหนุ่มโสดพี่น้องมื้อนี้หนุ่มโสดสองสามคน พ่อเมโสดอยู่บ่พ่อเม พ่อเมก็โสดเป็นบ่ เออพ่อเมก็โสดว่าซั่นพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับเที่ยวแรกเบิ่งเช็คราคาลานมันก็มีอยู่สองบาทห้าสิบขึ้นไปพี่น้องตอนนี้มันรวมราคาสองบาทห้าสิบ อ่าสองล้านมันเว้าตรงกันเนาะครับเนาะ อ่าถ้าวัดแป้งได้สักสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนี่ก็ สองบาทหกสิบห้าถึงสองบาทแปดสิบห้าพี่น้องลานมัน ที่เพิ่นรับซื้อครับแต่ว่า ของพยาการว่าจะได้แป้งซำใดก็ค่อยไปว่ากันเนาะครับเนาะจะเพิ่นจะให้ราคาไหนอย่างต่ำก็สองบาทห้าสิบแล้วล่ะพี่น้อง ราคามันก็ขยับขึ้นมาแล้วล่ะเออ ถ้าแป้งบ่ได้ก็จะมาเอาแถวบ้านนี่แหละแถวแถวบ้านนี่แป้งหลายอยู่ <laughs> เออ อีกจะน้อยมันเดือนสิบเอ็ดนี่พ่อใหญ่การคาดว่ามันจะประมาณสองบาทนี่แหละพี่น้อง เออราคาจะลดลงมา ลานมัน ฝนก็ตกบ่นี่ยุงก็หลาย เอาออกมาท่านไผๆก็เอาออกมานี่เพราะว่ามันมันมันเน่าพี่น้องราคา อ่าลานมันก็จะลดลงลดลงลดลงเพราะว่ามันอังพี่น้องอ่าซื้อบ่ซื้อก็แก่ไปเพิ่นซื้อจนได้หั่นล่ะ นะ ช่วงนี้เอาเอาออกถือว่าเหมาะสมแล้ว อ่าเหมาะสมช่วงวันเวลามันแล้วพี่น้องเนาะครับนะ เออแต่ว่าถึงกันนั้นขนาดมันบ่ครบปีเด้อพี่น้องนี่ มันอายุเจ็ดถึงแปดเดือนแค่นั้นเด้อนี่ อ่าหัวมันก็พอได้การอยู่เนาะครับเนาะ หัวมันก็พอได้อยู่ดอก เอา สวัสดีรอบบ่ายพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวกินปลาเรียบร้อยนะข้าวเที่ยงต้มเป็ดลาบเป็ดพี่น้อง รถได้คันหนึ่งแล้วพอรถพ่อเมไปแล้วพี่น้องทั้งพุ่นเนาะครับเนาะอ๋อทั้งพุ่นออกไปได้ได้คันหนึ่งแล้วส่วนหลังเตาจุดพุดไปแล้วสองตันห้าสองตันหกสองตันเจ็ดนี่แหละอ่ารถสี่ล้อรถกระบะคอกเนาะครับเนาะไปแล้วขั้นหนึ่งอันนี้ก็รถอีกขั้นหนึ่งพี่น้องรถสหมงคลฟิล์มนี่ <laughs> รถพ่อมงคลเราเอารถมาบริการพร้อมกะกำลังจะเอาขึ้นรถพี่น้องกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วก็จะเอาขึ้นรถพ่อมงคลอืมถ้าก็จะเหลือครึ่งหนึ่งทั้งพุ่นละพี่น้องยังบ่อ่ารถสวดก็ยังบ่ทันแล้วอ่ารถสวดบ่ทันแล้วเพราะว่าอ่ากินข้าวซะก่อนอ่ากินข้าวซะก่อนมื้อนี้บ่แล้วดอกพี่น้องก็เดี๋ยวรถคันนี้ไปแล้วก็จะเอารถพ่อเมมาอีกคันหนึ่งเนาะครับเนาะให้มันเหลือทางพุ่นเออให้พ่อเมรถพ่อเมมาอีกคันหนึ่งก็จะได้ก็จะได้สามเที่ยวนี่แหละพี่น้องมื้อนี้เนาะครับเนาะจะได้สามเที่ยวนี่แหละได้ซอยกันเอาขึ้นซะก่อนเอาขึ้นรถซะก่อนอ่าซอยกันเอาขึ้นรถแล้วก็จะเก็บกองบัดนี้เก็บกองเก็บกองแล้วก็จะเอาขึ้นรถพ่อเมตอนแลงๆไปอีกเที่ยวนึงพี่น้องเที่ยวที่สามพี่น้องนี่อ่าเที่ยวที่สามพูนบ่เต็มเพราะว่ามันเลยเวลาแล้วมันหมดเวลาจ้างเขาแล้วเนาะครับนะ เอฟ ซี อ่าลุงน้องพยาการก็จะพักแขนพักขาแล้วล่ะเมื่อยเมื่อยหลายกำลังเว้าเรื่องหวยเรื่องเลขกันอยู่ <laughs> พูดละเที่ยวที่สามบ่เต็มรถพี่น้องได้ซ้ำนั่นเอาพ่อซะก่อนนะครับเนาะก็จะไปส่งพุทธลานมันพุทธพี่น้องสองหกศูนย์อ่าสองหกศูนย์ซ้ำกันพี่น้องมีแป้งนะครับเนาะเต็มรถแล้วพี่น้องรอบที่เอ่อเที่ยวที่สองอ่าขายมันร่วมเป็นราคามันร่วมพี่น้องสองบาทห้าสิบอ่าพยาการเอาไปขายสองบาทห้าสิบพี่น้องอ่าไปขายกลับมาแล้วเที่ยวหนึ่งพี่น้องเที่ยวหนึ่งได้อ่าสามตันบ่ฮอดอีกเก้าสิบโลพี่น้อง <laughs> อ่าสองตันเอาไปสองตันสองตันแปดสิบบ่ เอ่อสองตันแปดเอาไปสองตันแปดพี่น้องตะกี้ เอ่อเกือบสองตันเก้าละเกือบสองตันเก้า เอ่อสองตันแปดเอาไปตะกี้ อันนี้เต็มรถแล้วพี่น้องเต็มรถมอกอกเลยอีกคันหนึ่ง นี่ อืมอันนี้รถรถรถพ่อมง อ่าพ่อเมย์ก็กลับมาแล้ว อืม นี่พี่น้อง เที่ยวที่สองเที่ยวที่สองอันนี้เที่ยวที่สองเด้อนี่ เออมันหัวใหญ่มันหัวใหญ่ มันทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยนะเบิ่งทีละโอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเบิ่งทีละหัวมันหัวมันพี่น้องมา มันอายุเจ็ดถึงแปดเดือนพี่น้องใครต้องการลำมันก็ฟ้าวโทรมาเด้อ นี่พี่น้อง ลำมัน เออ ลำมันสั้นๆเตี้ยๆต่ำๆหนึ่งเด้ แต่ว่าหัวนี่ใหญ่ยาวโอ้แต่ว่ามันบ่ดก ยกเว้นใต้ห่มไม้เด้อพี่น้องถ้าใต้ห่มไม้ก็ อ่ายังว่าหาแล้วเนาะมันอยู่ใต้ห่มไม้ก็บ่ใหญ่ ปานใด อ๋ออีกเข่งหนึงอีกเข่งหนึงว่าซั่นเพิ่นว่า อ่าเอาไปเพื่อเก้าสิบโลว่าซั่นเพิ่นว่า กะ จากนี้ไปก็จะ เอ่อเก็บกองซะก่อนพี่น้องมื้อนี้เนาะครับเนาะเก็บกองซะก่อน เพราะว่าทางใต้พุ่นกับทางพี่ยังบ่ทันได้เก็บกองสวดสวดก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ก็จะเก็บกองซะก่อนเสร็จแล้วก็ เออเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็มื้ออื่นพุ่นละสิได้เอาไปขายต่อพี่น้อง เออมื้อนี้ก็เอาไปสองเที่ยวซะก่อนเนาะครับเนาะตะกี้ สองเที่ยวเที่ยวแรกก็ได้เงินอยู่เป็นเงินอยู่ เจ็ดพัน ปลายพี่น้อง เออเที่ยวหนึ่ง เจ็ดพัน ปลาย อ่าไปเที่ยวตะกี้พ่อเมย์เอาไปตะกี้นะครับเนาะ ได้ เจ็ดพัน ปลายอยู่ เออเที่ยวหนึ่ง อันนี้ก็บ่ต่ำกว่าสองตัน เจ็ด สองตันแปดดอกพี่น้องอันนี้บ่ต่ำกว่าสองตันเจ็ด สองตันแปดดอก อืม ประมาณนี้ ก็ได้อีก เจ็ดพัน อยู่ดอกเนาะกะว่าคาดว่าคาดว่า อืม อ่ะ คลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ มื้ออื่นค่อยมาเบิ่งใหม่พี่น้องบรรยากาศก็จะเอาออกอีกอยู่ ได้อีกอยู่ได้อีกสัก สองรถอยู่ดอกพี่น้องบัดนี้ก็ได้อีกสักสองรถอยู่ดอกเนาะครับเนาะ อืม คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ